สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม CJaJame นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองของการมาเที่ยวภูเก็ตครับผม ตอนนี้ผมก็ตื่นนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังเดินทางไปที่ห้องอาหารของรีสอร์ทนะครับ เอาละต้องรีบกินนะ เพราะว่าเจ็ดโมงครึ่งนี้ผมต้องนั่งรถไปยังท่าเรือครับ วันนี้มีโปรแกรมไปดำน้ำที่เกาะพีพีครับผม ตรงนี้เป็นส่วนของกาแฟนะครับ สามารถมากดกาแฟมาสั่งกาแฟได้นะครับ เมนูก็จะมีตามนี้ครับผม ครับทุกคนตอนนี้ผมก็กินอ่ะเบรคฟาสต์ของที่โรงแรมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนชุดเตรียมกล้อง GoPro เตรียมตัวไปดำน้ำครับผม หมู่เกาะพีพี เอาล่ะได้เวลาดำน้ำแล้ว มาไปกันเลยครับทุกคนตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมพร้อมไปดำน้ำครับผมเนี่ยชุดพร้อมมาก ส่วนกางเกงนี้ผมใส่กางเกงซับนะครับ เป็นกางเกงว่ายน้ำใส่อยู่ข้างในแล้ว เอาล่ะทุกคน เตรียมตัวไปดำน้ำกันครับ หมู่เกาะพีพี เดี๋ยวอีกสักพักพวกผมก็จะออกเดินทางไปท่าเรือแล้วครับ นั่งเรือข้ามฟากไปหมู่เกาะพีพีครับผม ไปกันเลย ครับทุกคนตอนนี้รถก็จอดพวกเรามาอยู่ที่ท่าเรือนะครับ โชคถาวรครับผม ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ท่าเรือนะครับ เพราะว่ารถบัสนี่เข้าท่าเรือไม่ได้ครับผมอ่าทุกคนนี่ครับท่าเรือครับผม เรือเยอะแยะเลยโหเรือเยอะแยะมากครับ ตอนนี้ และแดดก็ร้อนมากด้วยครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือโชคถาวรนะครับ อยู่ที่บริษัทชาร์เตอร์มารีนครับผม เดี๋ยวอีกสักพักพวกเราก็จะ ขึ้นเรือแล้วนะครับ ไปยังหมู่เกาะพีพีครับผม โดยผมมากับทัวร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการครับ เดี๋ยวอีกสักพักพวกเราก็จะ ขึ้นเรือแล้วครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมต้อง ขึ้นเรือแล้วครับ กำลังเดินไปที่ท่าเรือครับผม เรืออยู่ใกล้ๆผมนี่เองครับ ผมกับทุกคนก็ ยืดยาวได้ยืดยาวได้ ตอนนี้ผมกับน้องๆก็ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวครับผม ครับทุกคนตอนนี้เรือออกแล้วนะครับ ผมกำลังเดินทางไปที่เกาะพีพีครับผม ซึ่งตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับ โอ้แดดร้อนมาก แล้วก็น้องผมก็มีอารมณ์มาครับ มาถ่ายวิวครับผมน้องผม เอาละครับ เดี๋ยวอีกสักพัก เดี๋ยวลมก็จะมาแล้วครับ โอเค ออกเดินทางไปเกาะพีพี นี่ทุกคน สวยมากเลยครับโอ้ฝั่งนู้นทะเลมรกตสวยมากครับทุกคนแถวชายหาดครับผม สวยมาก แถวชายหาดสวยมากน้องทะเลมรกตอ่ะ สวยมาก ครับทุกคนเราถึงเกาะพีพีแล้วครับ สวยมากครับและตอนนี้แดดก็กำลังดีครับผม ไม่ร้อนมากครับ สวยมาก คน มาก โอ้ โอ้ยโอ้ทุกคน น้ำใสมากครับ โอ้ดู ขนาดมองอยู่ข้างนอกนะ น้ำยังใสเลยอะ ทุกคนตอนนี้เรือก็จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะดำน้ำดูปะการัง ผมจะใช้กล้องโกโปรถ่ายนะครับ ไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้ผมก็ดำน้ำที่ เกาะพีพีเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปที่ผมจะไปเป็นเกาะไข่ครับผม ไปดำน้ำที่เกาะไข่ต่อครับ ไปกันเลยครับทุกคนไปดูกันเลย ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ดำน้ำดูปะการังที่เกาะไข่เสร็จแล้วครับ ซึ่งที่เกาะไข่นี้เป็นปะการังน้ำตื้นครับผม ใครมาดำน้ำที่เกาะไข่ก็ระวังอย่าเหยียบหอยเม่นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปะการังน้ำตื้น ไม่ต้องใช้ชูชีพ แต่ว่าก็ระวังหอยเม่นด้วยนะครับ เอาละพอผมดำน้ำเสร็จผมก็จะกลับภูเก็ตต่อนะครับ เข้าที่พักอาบน้ำครับผม สำหรับวันนี้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาภูเก็ตก็ภูมิใจมากครับ ไม่คิดว่าทะเลใต้ ที่อันดามันมันจะสวยงามมากครับผม น้ำใสมากครับ อันนี้ผมขอชื่นชมครับผม แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่คึกคื้นครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ รอลุ้นครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย